กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่านเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับท่าน แต่ยังไม่ได้เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูครับว่า เพราะว่าที่จริงแล้วทีแรกผมว่าตั้งแต่จะทำการล้างนะครับท่านแต่ไปมาทำการล้างไม่ได้ครับท่านเพราะว่า ยุ่งงานไปหน่อยครับก็เลยทำการล้างไม่ได้ครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านจะได้รู้ว่าเหรียญนี้ เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญที่สุดครับคือ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับยูซีนั้นราคาก็ดีอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นแบบไหนครับลักษณะของเหรียญนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่าน2สีตัวติดนะครับคิวปนิกเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยดูสิครับสวยงามเอาการไหมสุดยอดจริงนะครับแบบนี้ครับหายากลำบากมากที่เจอแบบนี้ได้นะครับท่าน เจ๋งมากครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่เป็นไงบ้างครับนี่คมชัดเจ๋วไว้ ก็มีรอยขีดข่วนอยู่ปกติธรรมดาครับนี่ครับรอยบุบรอยบี้ก็เห็นจุดหนึ่งแล้วครับเต็มๆนะครับที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่ครับ ดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับ แต่รอยขีดข่วนไม่มีครับมีรอยบุบอยู่จุดเดียวแค่นั้นครับท่านนอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวอยู่ที่นิกเกิลนี่ก็มีรอยขูดขีดอยู่นะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างขอบเฟืองเหรียญนี้ดูใกล้ไปดีกว่าครับรู้สึกว่าไฟจะส่องไม่ถึง นี่ครับ ดูสิครับเนี่ย คมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากครับนี่ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับท่าน รอยบุบรอยบี้ก็มีนิดๆหน่อยๆครับอยู่ที่ขอบเหลี่ยมนะครับท่านขอบวงกลมด้านนอกตรงกลางไม่มีอะไรเลยนะครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับ ไม่มีเลยครับ สุดยอดไหมสุดยอดครับแบบนี้ครับหายากลำบากมากครับที่จะเจอแบบนี้ได้ เจ๋งเป้งทีเดียวนะครับแบบนี้ครับโอ้นะ กล้องมัวไปอีกแล้วทีนี้เกครับชัดเจนแล้วครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไร ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างประมาณนิดนึงนะครับท่านพ.ศ. 2551ครับท่าน2551นะครับ ไม่ใช่ไปจะหาเจอง่ายนะครับนี่2551เนี่ย ส่วนตรงกลางคือ พระปรางวัดอรุณราชวรารามครับนี่ครับ แต่ทำไมนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดเป็น10 บาทไทย110 บาทอาราบิกนะครับอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ครับนี่เห็นไหมรอยนูนของเจดีย์เนี่ย นี่ครับจะเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับท่านเนี่ยเห็นไหม นี่ครับสวยงามกันนะครับแบบนี้ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามกันครับเหรียญนี้ครับถ้าทำการล้างแล้วจะเงาวับกว่านี้แต่ผมยังไม่มีเวลาที่จะทำการล้างครับมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้อยู่ ต้องขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องท่านด้วยนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่ 179,165,360 เหรียญนะครับท่าน 179,165,360 เหรียญนะครับท่าน ในระดับUNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน60 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าผลิตเยอะมากครับ179 เหรียญเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่าน UNC เขาให้60 บาทนี่รู้สึกว่าจะสูงด้วยซ้ำครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ